ในเรื่องของการเดินแล้วก็ performance ทุกอย่าง เต็มที่ทุกรอบอยู่แล้วไม่มีรอบไหนที่ที่ที่พี่ฟ้าต้องมานั่งกักเนาะก็ทำเต็มที่แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยเวลาที่ดูในจอเนาะ เอ่อเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการเดินยอมรับตรงๆว่ามีแอบกังวลในเรื่องของเวทีที่พื้นค่อนข้างที่จะลื่นต้องบอกพี่ว่าไม่เคยเดินพื้นแบบนี้มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะกังวล พื้น stage นิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ลื่นไม่ล้มไม่สะดุดก็ถือว่าโอเคแล้ว พยายามที่จะประคองการเดินให้มัน smooth ที่สุด นะอันนี้ก็ถือว่าแบบว่า ก็โอเคไม่ติดเพราะว่ามันไม่ได้มีการล้มไม่ได้มีการลื่นไม่ได้มีการสะดุดอะไรก็เดินออกมาก็โอเคส่วนเรื่อง inner นะคะที่คนบอกว่า เอ่อทำไมไม่ยิ้มเลยในรอบชุดราตรีต้องบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่อยู่ในหัวพี่ฟ้าพี่ฟ้า plan ไว้ว่าเราอยากจะเดินออกไปเป็น queen ด้วยชุดราตรีของเราเนี่ยมันออกไปทางแนวเขาเรียกว่าคลีโอพัตราก็ว่าได้ ก็เลยอยากจะนำเสนอในรูปแบบของความเป็น queen ความเป็นพญา แล้วเราเดินคนแรกเพราะว่าเราที่ผ่านมาเนี่ยเรายิ้มแล้วก็เอิร์กอาร์กมาเยอะแล้วก็เลยอยากจะลองเปลี่ยน mood ตัวเองดูว่าเอ๊ะถ้าเราเปลี่ยน mood ตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นจริงๆพี่ฟ้าก็ไม่ได้ซีเรียสแบบว่าโอ้โหมันไม่สวยหรืออะไรนะจริงๆตัวเองก็ชอบนะมันเหมือนแบบเราได้ลองอะไรแบบใหม่ๆอยู่เสมอเราก็ถึงจะรู้ว่าอันไหนมัน เหมาะกับเรามากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ ในส่วนชุดว่ายน้ำอันนี้คือไม่ติดตัวเองเลยรู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่มากๆชอบที่ตัวเองกล้าที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรที่เราแบบ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่พี่ฟ้าจะไลฟ์แป๊บหนึ่งอุ้ยขอบคุณค่ะ คุณกระปุกลุกขอบคุณค่ะ แค่อยากจะออกมาพูดเรื่องนี้ปกติก็ไม่ได้มาไลฟ์เวลานี้หรอก ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ต่อ กะว่าพูดจบเนี่ยในระหว่างที่พี่ฟ้าล้างเมคอัพก็ปิดไลฟ์ เนาะ เอ่อเพราะว่าคนคนทักมาเยอะแล้วพี่ฟ้าก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้ไปตอบใครก็ขอขึ้นไลฟ์แล้วก็แจ้งในนี้ละกันมันไม่ได้ไลฟ์นานค่ะทุกคนไม่ได้ไม่ได้เป็นการไลฟ์แบบ พูดคุยอะไรมากมายแค่อยากจะมาพูดในเรื่องของวันนี้ เพราะว่าไม่ได้ตอบใคร มันเยอะมากสำหรับ message ว่าพี่ฟ้าอยากให้ปรับตรงนี้อยากให้แก้ตรงนี้วันนี้ก็เลยเออตอนล้างเมคอัพก็เลยอยากจะพูดให้ฟัง ว่า ต่อในเรื่องของชุดว่ายน้ำพี่ฟ้าไม่ติด เพราะว่าตอนที่เราเดินหมุนเดินอะไรอย่างเงี้ย เราชอบที่ตัวเองกล้าที่จะ ออกนอกกรอบตัวเอง จากที่เรา safe zone ตัวเองว่าเราสังเกตไหมว่าพี่ฟ้าไม่เคยที่จะหมุนเลย แล้ววันนี้ก็ตัดสินใจที่จะหมุน แล้วก็ทำท่า signature ของตัวเอง แล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี โดยการที่มัน smooth ไม่เซ ไม่ล้ม แล้วก็ ไม่สะดุด ไม่ลื่นนะคะ ก็ชอบชอบตัวเองในชุดว่ายน้ำวันนี้มาก ทีนี้ส่วนประเด็นหลักที่ทุกคนเอ่อ แจ้งพี่ฟ้ามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกระปุกลุก แล้วก็ทาสรักพี่อิงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เมคอัพแล้วก็ทรงผมนะคะ ซึ่งก็เมคอัพเนี่ยจะเป็นแม่ดอลล่าร์แล้วก็ทรงผมก็เป็นพี่ เอ่อพี่ดุลเนาะก็เป็นแบบมือโปรเลย จริงๆวันนี้ฟ้า happy นะ ฟ้ารู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายแต่งหน้ากันเสร็จแล้วอะแล้วเราถ่ายรูปอะมันสวยมาก มันสวยมาก เราไม่เคยแต่งลุคนี้เลยอะไม่เคยแต่งเลยแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราแบบ ออกจาก safe zone แล้วก็ลองแต่งดูว่ามันจะรอดไหมในวัน prelim เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า final เราจะแต่งแบบไหน พอเราแต่งออกมาปุ๊บดูการถ่ายรูปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็สวยฟ้าก็ชอบ ทุกคนชอบ ทุกคน happy ขอบคุณค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยการที่เวลาขึ้น on stage อะเราไม่ได้ทดลองกับไฟจริงๆ เวลาที่กับกล้องจริงๆ เราก็เลยไม่อาจรู้ได้ว่าลุคที่มันจะอยู่ในกล้องอะมันจะออกมาเป็นแบบไหน ไฟมันจะสว่างพอที่จะ เท่าตอนที่ถ่ายรูปหรือเปล่า อืมลุคที่ออกมามันก็เลยดูเหมือนมันเข้มเกินไป ไฟที่เราแบบ แต่งหน้ากับตอนที่เราขึ้น on stage มันไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ดูว่าโอเคมันเข้มไป แต่ถามว่าพี่ฟ้าชอบไหมพี่ฟ้าชอบ แล้วก็ happy ก็ชอบอะก็ชอบเลย ถ่ายลง TikTok เยอะด้วยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณแม่ดอลล่าร์เนอะแล้วไม่อยากให้ทุกคนไปซีเรียสว่า โหดราม่าเรื่องหน้าผมกันเต็มเลย แต่ว่าเรารับฟังนะ ในลุคในครั้งต่อไปเนี่ย เราก็จะปรับให้มันแบบดีขึ้น จริงๆรับฟังทุกทุกทุกคำ แต่ว่าแค่อยากจะออกมาอธิบายในส่วนที่ ที่มันเกิด ขึ้น แล้วก็ในสิ่งที่พี่ฟ้าคิด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลวันนี้สำหรับพี่ฟ้าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ รู้สึกว่า เอ่อตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้นในการเดินบนรันเวย์กับรอบ Preliminary แล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว วันนี้ทุกคนทำเต็มที่ที่สุด รวมถึงผลงานก็ออกมาก็ให้ตัวเองเก้าเต็มสิบละกัน ก็มีหักคะแนนในเรื่องของการกังวลในเรื่องของพื้นนิดหน่อย แต่เชื่อว่าพอมันชินกับเวทีแล้วเนี่ย วัน final เนี่ยมันก็จะไม่เกร็งหรือว่าไม่ ไม่นี่แล้วนะคะ เพราะถือว่าเราได้ลองไปแล้วในรอบนี้ เราอยากจะชวนทุกคนนะคะมาเชียร์วันที่สามสิบวันเอ่อที่โชว์ ดี ซี อันนี้เป็นการ สุดท้ายแล้วที่เราจะรู้แล้วว่าใครจะได้มงกุฎไปแล้วก็ได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand ไป ใครอยากสั่งซื้อบัตร อยากเอ่อเข้ามาชมแบบหน้างานแบบติดขอบเวทีทักไปที่เพจ Miss Grand Thailand เลยนะคะเพจ Miss Grand Thailand ใน Facebook search เลยว่า Miss Grand Thailand ภาษาอังกฤษ ทักเพจไปเลยว่าขอ สอบถามเรื่องของบัตรวัน final สั่งซื้อบัตร นะคะแต่ว่าถ้าหากใครไม่สะดวกที่จะไปจริงๆก็ฝากติดตามเชียร์ออนไลน์ได้ขอบคุณนะคะติดตามในออนไลน์ได้ก็คือเอ่อ น่าจะเป็นเพจหรือไม่ก็ใน YouTube อะพี่ฟ้าแบบไม่แน่ใจ ถ้าเพจก็ Miss Grand Thailand แต่ถ้า YouTube ก็จะเป็น Grand ที วี นะคะมีสองช่องทางนี้แหละฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะดึกแล้วพี่ฟ้าก็จะขอตัวไปนอนก่อนจริงๆคือกฎของกองคือเขาห้ามไลฟ์หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วแต่ว่าวันนี้แบบ ขออนุญาตจริงๆเพราะว่าคน direct มาเยอะมากแล้วตอบไม่ไหว direct มาด้วยความเป็นห่วงอะเนาะแนะนำอะไรเงี้ยแต่พี่ฟ้าตอบไม่ไหวจริงๆก็ขอแบบไลฟ์แล้วก็บอกในนี้ละกันเพราะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะ cap แล้วก็เอาไปลงกันอยู่แล้วนะคะขอบคุณสำหรับทุกคำติชมทุกคำที่เขาเรียกว่าติเพื่อก่อติแล้วอยากให้เราปรับในรอบเพราะอยากให้เห็นเราดีดูในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ในรอบของ final พี่ฟ้ารับทุกคำแนะนำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทุกอย่างเลยเสื้อผ้าหน้าผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบ final มันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่พี่ฟ้าเชื่อว่ามันต้องออกมาดีมากๆอย่างแน่นอนมันเป็นโค้งสุดท้ายของพี่ฟ้าแล้วด้วยนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพี่ฟ้าด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่มาดูมาเชียร์กันที่ฮอลล์ ซึ่งอาจจะแบบได้คุยกันน้อยลงหรือว่าได้ถ่ายรูปน้อยลงหนึ่งเนื่องจากว่าพี่ฟ้าต้อง save เวลาให้ได้มากที่สุดในการที่จะอยู่สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วก็ กลับมาพักผ่อนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่โรงแรมก็คือเราไม่สามารถที่จะไปนั่งคุยหรือว่านั่ง take care แฟนคลับได้เหมือน ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ายิ่งใกล้ final พี่ฟ้าต้องเก็บแรงแล้วก็เก็บเขาเรียกว่าอะไรเวลาไปพักผ่อนให้ได้มากที่สุดวันนี้เนี่ยหลังจากที่คุยกับทางพี่เลี้ยงแล้วก็ทางทางทีมเสร็จสำหรับการวาง plan ในรอบ final ที่จะถึงนี้นะคะพี่ฟ้าก็ขึ้นมาแล้วก็ ขอไลฟ์ตอนล้าง makeup นี่แหละตอนนี้ล้างเสร็จแล้วแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนพักผ่อนแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support กันนะคะพี่ฟ้าก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังหรอกส่วนบางคนบอกว่าพี่ฟ้าอย่าเครียดนะอย่ากดดันพี่ฟ้าพูดตรงๆจากใจเลยว่าพี่ฟ้าไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอันนี้พูดจากใจเลยเพราะว่าการที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้มันเกินความฝันเกินความคาดหมายของพี่ฟ้าไปแล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าใครจะได้มงพี่ฟ้าก็พร้อมที่จะน้อมรับ อยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะยินดีอยู่แล้วแต่ในส่วนตัวพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็ทำเต็มที่เพราะพี่ฟ้าก็อยากได้โอกาสตรงนั้นก็มารอดูว่า วันที่สามสิบมันจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ คะแนนโหวตที่ทุกคนช่วยกัน donate ในด้อมต่างๆ ที่จะสู้กันในรอบ Popular Vote นะคะ วันนี้เห็นมี หนึ่งแสน บาทของคุณปุ๊กลุกกระปุกลุกใช่ไหม ใช่เมื่อกี้นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support แบบสุดกำลังจริงๆ สุดมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทีมหลังบ้านทีม Twitter ที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วง ในการทำ เอ่อ เทรนหรือว่าทำภาพทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็ตาม ขอบคุณมากๆจากใจค่ะ พี่ฟ้าก็จะทำให้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวพี่ฟ้าเครียดหรือกดดันไม่เครียดอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ไม่ได้เครียดไม่ได้กดดัน ไอ้การที่ไม่ได้ยิ้มไม่ได้แปลว่าพี่ฟ้าเครียด แค่เราแบบ plan ในหัวของเราว่าเราอยากได้ลุคแบบนี้เฉยๆ เพราะฉะนั้นอย่าเครียดกันนะคะ ดูให้มีความสุขแล้วก็ เอ่อ อยากให้ทุกคนน่ารักแล้วก็ติดตามพี่ฟ้า support กันไปแบบนี้ไปนานๆ เพราะพี่ฟ้าก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน ก็ยังรักทุกคนแล้วก็ เอ่อ รอที่จะ meeting หลังจากจบการประกวดสำหรับด้อมบ้านใหญ่ของเรานะคะ ด้อมแดดดี้หรือว่าด้อมอิงฟ้านั่นเองนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะคะ รักทุกคนนะคะ